สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 10 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ นำเสนอคุณครูกิติมาเพชรทรัพย์คุณครูสายชนสุขศรีค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ มีดังนี้ค่ะ
เด็กชายจิรพล ผลิวัฒน์ เลขที่ 5 ครับ
เด็กหญิงโชติกา สดสงครามเลขที่ 16 ค่ะ
เด็กหญิงอาทิตยา ชัยนาเคน เลขที่ 39 ค่ะ
เด็กหญิงธัญประภา ธนาเกียรติวงศ์เลขที่ 40 ค่ะ
โครงงานของเรานะคะคือ โครงงานเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ก็คือ โครงงานนี้เกิดจากผู้จัดทำได้เล็งความสำคัญของปัญหาการรดน้ำต้นไม้เมื่อไม่อยู่บ้าน ไม่มีคนรดน้ำต้นไม้ จึงใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ โดยสร้างเป็นโครงงานรดน้ำอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นในดิน เมื่อดินแห้งปั๊มน้ำก็จะทำงานและดินเปียกปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาการทำงานของระบบควบคุมอัตโนมัติ 2 พัฒนาระบบควบคุมอัตโนมัติ 3 เพื่อประยุกต์ใช้ความรู้จากบทเรียนสู่การใช้งานจริง 4 เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ดูแลต้นไม้ที่ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะมีดังนี้ค่ะ Arduino ค่ะ โมดูล เครื่องวัดความชื้น ปั๊มน้ำขนาดเล็ก สายยางปั๊มน้ำขนาดเล็กค่ะ ส่วนอะแดปเตอร์และ power adapter นะคะ เราเปลี่ยนไปใช้เป็น power bank แทนค่ะ แล้วก็สายแพรค่ะ
หลักการทำงานของระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะคะ โดยปกติแล้วพืชจะต้องการความชื้นในดินมีค่าประมาณแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชค่ะ เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินจะทำการวัดค่าความชื้นในดิน โดยสัญญาณที่ได้ออกมาจะเป็นอนาล็อกค่ะ แล้วก็เราจะป้อนไปยัง Arduino เพื่อประมวลผล เมื่อ Arduino ได้ทำการวัดตรงตามเงื่อนไข ก็จะทำการส่งไปยังรีเลย์ค่ะ เพื่อทำการเปิดปั๊มน้ำได้รดน้ำแบบปั๊มน้ำไปรดน้ำต้นไม้ แค่นี้ก็จะได้โปรเจกต์รดน้ำต้นไม้แบบง่ายๆแล้วค่ะ
เขียนโปรแกรมควบคุมการทำงาน โค้ดก็มีตามนี้เลยครับ
กลุ่มที่ 10ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มที่10มีอ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าคลิปสาธิตที่จะขอส่งทีหลังไหมหรือว่ายังไงกลุ่มนี้ไหม
กลุ่มนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า โอเคค่อยส่งทีหลังเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูประเมินส่วนของการนำเสนอก่อน นะคะแล้วก็รอคลิปสาธิตให้เห็นชิ้นงานจริงแล้วครูค่อยประเมินตัวผลงานจริงเนาะ ทีนี้กลุ่มนี้ระหว่างทำงานเรามีปัญหาอะไรไหมคะ เรื่องการ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะโอเคถ้างั้นก็ ค่อยส่งตอน ส่งก็คือเอาไปใส่ในลิงก์ในสไลด์แล้วก็โพสต์บอกครูด้วยเนาะ
ได้ครับครู
โอเคค่ะ กลุ่มนี้เรียบร้อยเนาะ บ๊าย
ครูครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี